สร้างเงินในอากาศจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะ วันแรกเลยนะที่สร้างเงินในอากาศตัดสินใจจะทำคลิปแบบจริงๆจังๆอ่ะ ก็เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำแล้วได้เงินกันค่ะ ก็เลยอยากทำบ้าง ตั้งใจทำคลิปลงคลิปอยู่ 2-3 เดือนค่ะ ลงเท่าไหร่ก็ไม่มีคนเห็น ลงเท่าไหร่ก็ไม่มีคนดู เพื่อนๆเจอปัญหานี้กันไหมคะ สร้างเงินในอากาศท้อมากๆเลยค่ะวันนั้น แต่เราก็พยายามดูเพจใหญ่ๆนะ เพจที่เขาได้เงินแล้ว เพจที่เขาได้ยอดวิวเยอะๆอ่ะ แล้วก็พยายามบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เฮ้ย เราต้องทำได้ดิวะ แล้วก็สู้ต่อ สู้มาจนเข้าเดือนที่8ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เดือนที่8ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ตั้งค่าดาว กับโปรแกรมสมาชิก เอามาทำไมในสิ่งที่เราอยากได้มันไม่ได้อะอยากได้ค่าโฆษณาจากคลิปรีว ไม่ได้ ไม่เชิญ คลิปยาวนาทีก็ไม่ถึง เหนื่อย ท้อ วันนั้นจำได้เลยว่าเครียดมากแล้วก็สั่นไปหมดเลย แล้วก็คิดว่าเราคงไม่เหมาะกับอาชีพนี้หรอก โคตรเสียเวลาชีวิตเลยทำมา8 เดือนไม่ได้อะไรเลย แต่ในใจก็ยังคิดนะว่าเสียดายเวลาสู้มาตั้ง8 เดือนแล้วอะมันน่าจะไปอีกไม่ไกลมั้ง ถ้าเราจะสู้ต่อ แล้วก็สู้ต่อค่ะ สู้ต่ออีกไม่นานจริงๆ แล้ววันนั้นของเราก็มาถึงค่ะ Facebook เชิญให้สร้างรายได้จากคลิปรีว จำได้เลยว่าดีใจมากๆ ใจฟูมากๆเลยว่าเฮ้ยเราทำได้แล้ว แต่เพื่อนๆรู้อะไรปะ เราใจฟูได้ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ นอยอีกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ ลงคลิปเท่าไหร่เหรียญก็ไม่ขึ้นค่ะ เหรียญก็ไม่วิ่ง เพราะว่าเพจเรามันยังเล็กอยู่อะ เพจเรามันยังไม่โต ยอดวิวมันก็ไม่เยอะ พอยอดวิวไม่เยอะเหรียญมันก็ไม่วิ่ง เหนื่อยอีกแล้ว เพิ่งจะดีใจได้แค่แป๊บเดียวเองเหนื่อยอีกแล้ว ลงวันละ10คลิป 20คลิป เหรียญมันก็ไม่วิ่ง ลงคลิปทั้งเดือนได้มาไม่ถึง100มั้ง ช่วงนั้นอะค่าจ้างลงคลิปถูกมากๆเลยอะเหนื่อย ท้อ ก็คุยกับตัวเองทุกวันนะว่าจะเอายังไงดี แต่ก็คิดอยู่ว่าวันนั้นนะผู้ติดตาม 10,000ได้เดือนละ100แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดีผู้ติดตามเรา1 ล้านน่ะ มันต้องได้มากกว่านั้นดิ ก็เลยสู้ต่อ พยายามมองเพจใหญ่ๆ ผู้ติดตามเขาเยอะ ยอดวิวเขาก็เยอะ เหรียญเขาก็วิ่ง เราก็คิดว่าเราต้องทำได้ ตอนนี้ลงคลิปมาปีกว่าๆแล้วค่ะ แล้วเหรียญมันก็วิ่งแล้ว ลองมองย้อนกลับไปวันแรกที่เราเริ่มทำนะ โอ้วันนั้นโคตรเหนื่อยโคตรท้ออะ แต่วันนี้ความเหนื่อยความท้อมันหายไปหมดแล้วนะ มันมีแต่ความภาคภูมิใจที่เราเอาชนะตัวเองได้ ไม่ได้สนใจเลยเรื่องเหรียญอะแต่สนใจว่าเฮ้ยกูชนะแล้วกูทำได้แล้ว เฮ้ยกูก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า ไม่เสียใจเลยค่ะที่วันนั้นตัดสินใจลงมือทำ ถ้าวันนี้ใครที่ยังท้ออยู่ ใครที่เหนื่อย พักให้หายเหนื่อยแล้วกลับมาสู้ต่อนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ เพจเราจะโตไปด้วยกัน สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้นะคะ